และเพื่อนๆทุกคนค่ะ เชิญค่ะ
เดินไปแล้วก็ยิ้มให้คณะกรรมการด้วยนะครับ ส่งสายตาหวานๆให้กรรมการครับ
เดินแล้วก็เดินแล้วก็เข้าไปหลังเวทีได้เลยนะคะ เพื่อรอท่านคณะกรรมการรวมผลคะแนนนะคะ
คอยดูนะครับว่าใครจะได้ไปต่อนะครับ สำหรับเวทีนี้ ดูกรรมการนะครับ ดูกรรมการด้วยครับ ดูครับคู่สุดท้ายครับ ดูครับ หวานแหววมากครับคู่สุดท้าย
โอเค ต่อไปนะคะก็จะเป็นกิจกรรมเกมทดลองทางวิทยาศาสตร์นะคะ
สำหรับเกมนี้ครับจะมีชื่อว่าเกมสร้างบ้านด้วยหนังสือพิมพ์นะครับ สำหรับเกมนี้ครับก็ขออาสาสมัครแล้วกันนะครับ เอาเพื่อนที่อยู่ข้างในนะครับ กลุ่มละสี่คนครับ ออกมาสักสี่กลุ่มครับ
กลุ่มละสี่คนสี่กลุ่มค่ะ ลุกเลยค่ะ
ใครที่ มีความสามารถอยากแสดงออกนี้ก็เชิญออกมาได้เลยนะครับ
เปลี่ยนใหม่ค่ะ งั้นเหลือสองกลุ่มพอกลุ่มละสี่คนสองกลุ่ม โอเค
ออกมานะครับผู้ชายก็ได้ครับ
เข้าใจตรงกัน
ผู้หญิงก็ดีนะครับ